อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะก็อยู่กันใน mod pack ที่มีชื่อว่า World of Dragon ภาคที่สามกันอีกแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเลี้ยงมังกรต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะฮะมาเดี๋ยวผมก็ทำการเตรียมไปนี่มาแล้วฮะ เป็นเอ่ออาหารมังกรนี่คือ Dragon Meal นี่เลยนี่ฮะแล้วก็ทำการให้ดีกว่านะ ให้เพื่อในการแบบเจริญเติบโตให้มันแบบตัวใหญ่ยิ่งขึ้น ตอนนี้เป็น stage ที่หนึ่งอยู่นะฮะ แล้วก็ทำการให้ไปเลยดีกดให้แบบรัวๆไปเลยนะฮะจัดไป ผมจะได้ว่าก็คือน่าจะ stage ที่สามป่ะถึงจะสามารถขี่ได้นะสำหรับมังกรนะ จัดไปให้แบบรัวๆเลย ตอนนี้อยู่ที่ stage ที่สองอยู่นะฮะแล้วก็ให้เพิ่มแล้วกัน อ่าประมาณนี้หรือเปล่า ลองกดขึ้นขี่เฮ้ยนี่ไงได้แล้วนะฮะก็สามารถขี่เป็นมังกรได้นะ mod นี้นะ ซึ่งจัดว่าโคตรเจ๋งอ่ะ mod นี้มาสิเดี๋ยวผมว่าจะไปทำการประจนภัยแต่ว่ามันดู bug bug นะเนี่ยตัวละคร skin <laughs> มันดู bug bug นะ ลงทับ mod กันนี่แบบ bug เลยนะ skin แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเล่นได้เอ้ยกดบินคือกดปุ่ม spacebar อ๋อ กดต้องกดค้างไว้ปะเนี่ย ต้องกดปุ่ม spacebar ค้างไว้ถึงจะบินนะ แล้วตอนลงจะลงยังไงวะจะลืมแล้ววะ <laughs> ลืมแล้วว่ะเออตอนลงลงยังไงเนี่ย เออมันดูแบบ skin bug bug skin จิ้งจอกผมมัน bug bug มีสองคนเฉยเลยมันคืออะไรเนี่ย มันน่าจะแบบเป็นที่แอนิเมชันในการขยับตัวหรือเปล่านะฮะ มันถึงเป็นแบบนี้อ่ะ เฮ้ยลองทดสอบกับแมงมุมแล้วกัน กด R คือพ่นไฟปะเออนี่ไงกด R พ่นไฟ โว้โคตรเจ๋ง อือหือ เผาไปเลยอ่ะ burn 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 เข้าไป เฮ้ยมีการแบบพ่นเป็นแมกมาออกไปจากปากนะฮะโคตรเท่เลยเฮ้ยเอาไปกด shift เอา เอ้ยแป๊บนึงนะมังกรบินไปบินมา ไงเนี่ยไงเนี่ยไงเนี่ยแป๊บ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  เออกดขึ้นขี่ถึงปะเนี่ย ต้องใช้เป็นขุยเรียกมังกรอันนี้อันนี้นี่อยู่นี่โอเคฮะ กดเลยนี่ฮะสามารถเรียกแบบลงได้เลยแต่ว่ามันก็จะบินต่อ เฮ้ยลงลงลงมานี่ลงมานี่เฮ้ยบินไปไหน <laughs> จะบินไปไหนต้องสั่งให้นั่งหรือเปล่าเนี่ยผมต้องสั่งให้นั่งว่ะ เฮ้ยกดกดไม่ติด ทำไมกดไม่โดดวะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เอาแล้วไงโอเค เดี๋ยวต้องทำการเอาอันนี้ฮะเอา staff มาสั่งโอเคเดี๋ยวขอกดขึ้นขี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอสั่งที่หลังแล้วกันนะตอนนี้เราขอทำการอาละวาดก่อนแล้วกันพามังกร ตัวสีดำตัวนี้อ่ะมันอาละวาดนะฮะอืม พ่นไฟใส่ตายโคตรแรง damage ไฟคือมันแรงมากมังกรอ่ะ แต่ว่ามันจะมีท่ากัดนะแต่ผมก็ลืมแล้วว่าท่ากัดคือกดปุ่มไหนอะแต่มันมีท่ากัดอยู่นะ เฮ้ยผึ้งเนี่ยตรงนี้ ช่างมันก่อนฮะ น่าจะมีรังผึ้งป่ะแถวนี้มีมันมีผึ้งอยู่เนี่ย มันต้องมีรังผึ้งดิ creeper นี่เยอะมากๆเลยนะแถวนี้ แถวชายหาดเนี่ย มีเต่าด้วยตรงนี้ มีน้องเต่านะด้านหน้า เราไม่ฆ่าแล้วกัน เราปล่อยน้องเต่าไว้นะฮะ มาสิขอบินเล่นหน่อยแล้วกันนะ ผมชอบอะ mod Ice and Fire เนี่ยมันรู้สึกมันมันทำ mod มาดีอะแต่ว่า <laughs> ผู้พัฒนา mod ก็ยังไม่อัปเดตเพิ่มตัวอื่นๆมาเลยนะฮะ เขาบอกว่าจะเพิ่มพวกวิดีโก้มา แต่ก็ <laughs> ยังไม่เห็นมีวิดีโก้ตรงไหนเลยฮะ mod Ice and Fire นี้ ผมก็อยากให้เพิ่มมานะ ถ้าเกิดเพิ่มมานี่ผมแบบ เล่นเลยฮะ แบบเป็นโหลดเวอร์ชันใหม่มาเล่นเลยนะ ถ้าเกิดแบบเขาอัปเดตให้แต่เวอร์ชันใหม่เล่นนะนะ โอเคเดี๋ยว พ่นไฟใส่ก่อน มันกดกัดยังไงวะเนี่ยมันมีท่ากัดด้วยนะ กดกัดไม่เป็นว่ะกลัวไปกดปุ่มอื่นแล้วมันจะเจ๊งกันดิ อืม เราจะทำการฟาร์มพวกเนื้อแล้วกันนะ เก็บเวลมาด้วย จัดว่าเท่นะมังกรนะฮะ ผมก็จะเลี้ยงมังกรให้ให้ครบแบบ เออทุกสายพันธุ์เลยฮะ ก็คือมันจะมีสายพันธุ์มังกรไฟ แล้วก็มังกรสายฟ้า แล้วก็มังกรน้ำแข็งนะฮะ อืมไม่มีคำรามด้วย โอเคพ่นไฟใส่ดีไงตายเรียบร้อย โคตรเจ๋งอ่ะไอ้นี่มันเป็นรังมังกรสายฟ้าที่เราเคยมาฆ่ามานี่หว่าจำได้ตรงนี้นะ อ่า รู้สึก lag ๆ <laughs> มันโหลด map แล้วก็ผมใส่ mod เยอะเกินมันเลย lag ๆนะฮะ โอเคไปไป อ๋อ มันต้องกดปุ่มนี้ ปุ่ม G หรือเปล่า โอเค นี่ไงปุ่ม G มันคือการกัด อ่าฮะผมไปหาข้อมูลมา <laughs> เมื่อกี้นี้เลยนะ กดปุ่ม G คือการกัด โอเค กัดไป กัดไป นี่ไง โคตรแรงอ่ะ สองสามทีตายเลยฮะ อือ ตรงนี้คือเป็นจุดที่ผมเคยฆ่ามังกรสายฟ้าเนี่ยมันมีกระดูกตรงนี้ด้วย อ่า เป็นจุดนี้เลยนะฮะ นะคลิปนี้คือก็จะพาไปผจญภัยกันดีกว่า โอ้โห ตรงนี้คือมีวัวอยู่เยอะมากเลยว่ะ เป็นจุดฟาร์มเนื้อได้ดีนะเนี่ย <laughs> มีวัวเยอะขนาดนี้นะ อืม วัวโคตรเยอะเลย อยากฟาร์มมากเลยเนี่ยนั่นก็ทำการฟาร์มเนื้อดีกว่าไหมฟาร์มเลยฮะ กัดเลย กัดไป กัดโดนไปเนี่ย ไม่โดนนี่หว่า <laughs> เนี่ยสองที่วัวตายแล้วฮะ สุดยอดไปเลย damage โคตรแรง โอ้โห หมูนี่เยอะ แบบสุดๆจะไม่อยู่ เฮ้ย แมงมุมมาด้านหลัง ซอมบี้ก็มา นี่กัดเลย กัดไปตายฮะ แมงมุมแล้วก็ซอมบี้ด้วย ซอมบี้ มาสิดิ กัด กัดไป กัด กัดเออตาย ด้านหลังนี่ อย่าเข้ามานะเพื่อน นี่ไง โอ้ยแม่งมันว่ะ มังกรตัวนี้เล่นมันมาก เออ กัด กัดตายฮะ กัดตายหมดเลย มาซิมาซิมาซินี่ไง มาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปคำรามคำรามหนีคำรามใส่ <laughs> โคตรเท่นะ ก็คือมังกรนี่มันสามารถโตได้แบบเรื่อยๆนะ มันโตถึงแบบ stage ที่ห้าคือตัวแบบโคตรจะใหญ่นะตัวแบบใหญ่แบบมากๆอ่ะ พ่นไฟใส่โอ้โห lag ๆว่ะมันโหลด map แล้วก็โหลด monster ด้วยฮะตอนนี้แล้วก็อาจจะโหลดพวก structure พวกหอคอยอัศวินหรือว่าปราสาทของอัศวินแบบนี้นะ เพราะว่าผมใส่ modpack คือมัน <laughs> modpack มันมันหนักหน่วงมากนะ mod นี้นะ กลับไป ถ้าเกิดใครแบบมือถือแมลงนี่มีเด้งรัวๆอย่างแน่นอนเลยฮะหรือว่าอาจจะเล่นไม่ได้ก็เป็นได้นะ ผมแนะนำเลยถ้าเกิดใครอยากจะเล่น modpack ผมก็คือต้องมือถือที่แรงฮะอืมประมาณนี้ โอ้ยอย่าอย่าอย่ามาสิมาสิกัดเลยนี่พ่นไฟใส่ไปด้วยอ่ะอืมเรียบร้อยนะฮะ เดี้ยงหมดแล้วก็ตรงนี้หมูนี่ว่า เอาสิพ่นไฟนี่ไงหมูย่างหมูย่าง เรามาถึงตรงเขตอันนี้เรียกว่าเขตทะเลนี่ว่า เราอาจจะเจอกับไซเรนก็เป็นได้นะ เป็นนางเงือกนะเป็นไซเรนนะ โอเคทางนี้ล่ะทางนี้มีแต่วัวเต็มเลยฮะ เหมือนผมจะเคยมาปะเนี่ยแถวนี้ผมเหมือนจะเคยนะเนี่ย มันคับคับคาอยู่แถวนี้ <laughs> ผมจำ map ได้นะถ้าเกิดผมเล่นแบบใน map ตัวเองแบบเยอะๆผมจะจำ map ได้นะฮะ เฮ้ยผมว่าใช่ว่ะตรงนี้คือที่เราเคยมาสู้กับมังกรไฟตัวสีแดงนี่ไงผมจำไอ้ rune portal นี้ได้นะฮะ อ่ามันเป็นแบบเกาะอ่ะ มันดูง่ายฮะ Minecraft มันเป็นเกาะ มันแบบเออหลงไม่ค่อยยากหรอกนะฮะเกมนี้ <laughs> แต่ว่าก็มีคนหลงอยู่นะ <laughs> มีบางคนที่หลงกันนะนะฮะ เออ ตรงนี้ล่ะตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้โห map มันโหลดช้าเหลือเกิน มันโหลดพวกทรัพยากรเยอะแบบสุดๆจะไม่อยู่ฮะโหลดพวก mod อ่าโอเคเราจะแบบค่อยๆบินไปกันดีกว่านะฮะตรงนี้ มันรู้สึกโหลดช้าเหลือเกิน นี่คือป่านี่ว่าป่า birch หรือเปล่าเอ้ยนี่มันหมู่บ้านของ villager ในป่า taiga เหรอเนี่ยตรงนี้ เฮ้ยเยี่ยมเลยตรงนี้ฮะ ผมมันจะเคยมาแล้วตรงเนี้ย หรือเปล่าวะมันโหลด map นานเหลือเกิน อาจจะยังไม่เคยมาปะเนี่ยเพราะว่ามันโหลด map นานไงถ้าเกิดมันโหลด map ไวคือเราเคยมาแล้วฮะแต่นี่คือมันโหลด map ช้า อาจจะยังไม่เคยมาก็เป็นได้นะแต่นี้ แต่ขอทำการเอ่อสำรวจกันดีกว่าเอ้ยซอมบี้ มานี่ซิมานี่ซิกัดเลยกัดไปตายตายสองตัวเฮ้ยอีกตัวหนึ่งมามันกลางคืนไงโอ้ยผมติดอะไรผมติดกินโดน damage เฮ้ยมันถือดาบด้วยว่ะโอ้โห มาซิมาซิถือดาบซอมบี้ เออเจอมังกรหน่อยปะล่ะนี่ไง เดี๋ยวหาที่จอดมังกรดีๆก่อนเฮ้ย creeper หวัดดีกัดโดนไหมเนี่ยกัดกัดไล่กัด creeper เอ้ยอย่าระเบิดนะเว้ยโอเควิ่งหนีไปละ ไปเลยไปเลยไปเลยเจ้า creeper เฮ้ยเดินติดว่ะ โอเคจอดตรงประมาณแถวนี้แล้วกันนะ แล้วก็กด shift ลงอ่าแล้วก็สั่งมังกรให้อยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวก่อนนะมันเดินตามปะเนี่ยเอ้ยเดินตามนี่ว่ะ <laughs> เดินตามอ่ะเนี่ยโอเคให้นี่กินไปก่อน สามารถกินเนื้อพวกซอมบี้ได้ด้วยเฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปตีโดนมังกรเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะซอมบี้มันอะไรเนี่ย มาที่ซี่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยติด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 มังกรติดมังกร <laughs> โอเคเดี๋ยว ล่อมาทางนี้ อ่า นี่ไงฟาดไปหนึ่งทีไม่ตายนะซอมบี้ต้องสองที อือตายเรียบร้อย แล้วก็ staff staff อยู่ไหนอยู่นี่ เอาเนื้อซอมบี้ที่ทิ้งไปเลยไม่เอาฮะ มาสิเจ้าเจ้ามังกรเดี๋ยวทำการสั่งให้นั่งนี่ไงเอานอนเลย <laughs> มันก็คืนไงเลยนอนนะอืม เดี๋ยวขอทำการหาเป็น waystone จะมีปะเนี่ย ต้องเคลียร์ของทิ้งว่ะ เคลียร์เป็นเนื้อพวกเนื้อเนี่ยพวกเนี่ยพวก seed เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มัน sea serpent เลยอุ้ยแม่งโดดมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมานี่สิ เจ้างูทะเลโอ้แม่งว่ายไปนู่นละ มานี่เลยดิตีไปก่อนเลยผมต้องการเป็นหนังด้วยฮะก็คือหนังของเจ้า sea serpent นี่สามารถเอ่อหายใจใต้น้ำได้ถ้าเกิดเราทำการ craft ไปชุดเกราะนะฮะ แล้วก็ยิงใส่มันเลยยิงใส่เอาตายโอ้โห damage ยี่สิบสองเหรอเนี่ยธนูนี้ damage อย่างแรงเลยว่ะ ได้เป็น Advancement C not อ่ะพอมอะไรสักอย่างพอมแพม <laughs> หรือเปล่าวะ ไม่รู้ฮะ อ่าของก็เยอะเหลือเกินในตัวเอาเป็น seed นี่ไม่เอาแต่เป็นเขี้ยวของเจ้า sea serpent มาฮะก็คือมันสามารถ ใช้ในการ craft เป็นลูกธนูได้แล้วก็มันสามารถยิงในน้ำได้ <laughs> เป็นลูกธนูที่สามารถยิงในน้ำอ่ะนะแบบยิงแบบตรงมาเลยอ่ะ จัดว่าโคตรดีอ่ะ โอเคของนี่ก็ <laughs> เยอะเหมือนเดิมในตัวนะของโคตรเยอะเลย ก็คลิปนี้คือก็ผมจะอัดยาวๆดีกว่านะคลิปนี้ แบบดูกันยาวๆไปเลยนะแบบเพลินๆหรือเปล่านะคนดูอ่ะ อ่ามี waystone ไหมเนี่ยหา waystone อ่ะ ปกติมันต้องมี waystone ดิพวกหมู่บ้าน villager อ่ะมีแต่ไอเนี่ยที่มันตีดาบอันนี้ฮะ เออหรือว่าอยู่ตรงจุดอื่นปะ waystone ตรงนี้มีมีปะเนี่ยมีหรือเปล่า มีไหม มันจะเป็นนอกหมู่บ้านปะเนี่ยตรงนี้เป็นทางเข้าปะเนี่ย เหมือนจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะตรงนี้ไม่มีว่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่มี waystone อ่ะปกติมันต้องมีเนี่ย พวกหมู่บ้านอ่ะเก็บเวลมาด้วยอ่ะต้องการเวลเอาไว้อัพพวก skill skill ต่างๆนานามากมายฮะ ในบ้านเหมือนจะมีเสียงของชาวบ้านอยู่ปะ อ๋อเป็น <laughs> เป็นชาวบ้านเด็กน้อยนะเด็กน้อยโอเคปิดไว้ก่อนเลยทำไมเด็กเยอะอย่างวะหมู่บ้านนี้แล้วผู้ใหญ่หายไปไหนเนี่ย จะบอกว่าโดนซอมบี้แบบกินตับไปแล้วอันนี้มันเป็นอ๋อเป็นที่นี่นี่ไงซอมบี้มันเกิดมาเลย มามาซอมบี้มาตีเลยมาครับว่า ฟาดไปเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาจากไหนเนี่ยตัวดำๆเออมันมองยากซอมบี้ ตีเลยเรียบร้อย เฮ้ยทำไมมันใกล้เช้าไวจังเลย มืดก็ไวเช้าก็ไวเกม Minecraft เนี่ยโอเคให้นี่กินไปก่อนแล้วกันนะเพิ่มขนาดตัวแล้วกันให้มันแบบดูใหญ่ๆขึ้นแล้วกันนะ ประมาณนี้น่าจะใหญ่ขึ้นมาบ้างแล้วนะ เฮ้ยกดขึ้นขี่ไม่ได้หรือว่าต้องใช้เป็นมือเปล่า โอ้โคตรเรื่องมากเลยว่ะแต่กันนะ ของก็เยอะ เออเอาเป็นเนื้อนี่ทิ้งไปไม่เอาเดี๋ยวซอมบี้นี่เก็บไปโอเคฮะมา โอเคเอ้ยไปกดดูนี่อ๋อ stage ที่สามอยู่ยังไม่สี่โอเคฮะขึ้นเลย มา เดี๋ยวไป หาที่อื่นกันดีกว่าผจญภัยที่อื่นกันดีกว่านะฮะคลิปนี้ บินไปเลย บินมาทางนี้บ้างแล้วกันนะตรงด้านหน้า อาจจะเจอแบบของดีก็ได้นะเอ้ยทำไมมันมีเป็นไอ้นี่วะเป็นหิมะวะตรงนี้ มันหนาวตรงนี้ด้านไอ้ตรงด้านบนเนี่ย มันอาจจะหนาวก็เป็นได้นะมีหิมะอยู่นะฮะ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นเขตไบโอมหิมะหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ละมั้งในสภาพนี้ มีแต่ป่าไทก้ากันทั้งนั้นเลย ฝั่งนู้นก็ใช่ฮะป่าไทก้าหมดเลยป่ะแถวนี้ ถ้าเกิดไบโอมหิมะนี่มันอาจจะเจอกับมังกรแบบน้ำแข็งไง โอเคนั้นก็บินมาดูก่อนแล้วกันนะเนี่ยมันมีเป็นหิมะอยู่ตรงนี้ โอเครอให้ map มันโหลดก่อน map มันไม่โหลดนะฮะ ตรงนี้เฮ้ยนี่มันไซเรนนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บแป๊บแป๊บต้องถอยก่อนเดี๋ยวก่อนถอยก่อนถอยก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะเรียกเราไปฮะก็คือมันสามารถสะกดจิตเราได้นะไซเรนถ้าเกิดเราไม่ ทำ item หนึ่ง item ก็คือเป็น item เป็นหูแบบเป็นที่อุดหูอะนะฮะ อย่าเข้าใกล้นะไซเรนนี่ ตีแรงอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดใครแบบเพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ ตีโคตรแรงเลยเดี๋ยวหาที่จอดก่อน จอดตรงนี้อ่า ประมาณแถวนี้แล้วกันนะ แล้วก็ลง เดี๋ยวต้องทำการ craft เป็นที่อุดหูด้วยนะมันต้องใช้อะไรในการ craft ไม่ได้ลืมแล้วที่อุดหู อ๋อมันต้องใช้เป็นไม้ด้วย อ่าประมาณนี้นะนี่ได้มาแล้วผม craft เป็น button ทำไมเนี่ย <laughs> craft ผิดอะโถเว้ย เอาหมวกออกแล้วก็นี่ใส่ไปอ่าเรียบร้อยเราใส่ที่อุดหูแล้วฮะ ผมนี่ว่ายน้ำไปหาเลยนะฮะจัดไป เฮ้ยทำไมรู้สึก bug bug วะเนี่ยไอ้ skill แมวคือมัน bug bug นะฮะ แต่มาแล้วไซเรน ขึ้นมาเลยอ่านี่ฮะมีเสียงเพลงด้วยนะไซเรนตัวนี้ นางกำลังแบบกำลังร้องเพลงเลยฮะ หวัดดี หวัดดีพวกเธอเราขอแบบขอคิวได้หรือเปล่านะ <laughs> ขอฆ่าเพื่อเอาเกตได้ไหมอ่ะ skin เหมือนกันซะด้วย ปกติคือต้องมีสามตัวนะแต่ว่ามีสองตัวในหินอันนี้เป็นโขดหินอันนี้ หวัดดีหวัดดีหวัดดี กำลังร้องเพลงเลยฮะ ขอโดดตีหน่อยแล้วกันนี่ไงเปลี่ยนเป็น skin แบบหน้าตาแบบอุบาทมากเออ มานี่สิตีไม่โดนว่ะ มานี่มานี่มานี่โอ้ย เอ้ยไอ้นี่ก็ตียังเลยเดี๋ยวก่อนนะขอตีนี่ก่อน ตีเลยฟ้าผ่า อืม นี่ไงอีกแค่นิดเดียวเอาเรียบร้อยโอ้โห double kill เลยนะได้เป็น advancement ด้วย แล้วก็ผมต้องการเป็นเกล็ดของ เอ่อไซเลนนะ เอาเนื้อสเต็กทิ้งไป เก็บเกล็ดมาอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อหมดอากาศหายใจ เอ่อแล้วก็เอานี้ทิ้งไปไม่เอาเฮ้ยนี่ไม่เอาดิเอาเกล็ดนี่ไงต้องการเกล็ด อีกอันนึงอะเก็บมา เอ่อมัน drop เกล็ดน้อยอะ drop น้อยมากเลย ต้องไปหาเพิ่มไงแต่ว่าเดี๋ยวค่อยหาที่หลังแล้วกัน โอเคเดี๋ยวขึ้นไปก่อน เอ้ยขึ้นไปสิ อ่าประมาณนี้ฮะในการมาล่าพวกไซเรนเนี่ย มันใช้ในการทำเป็นชุดเกราะของ งูทะเลนะฮะของซีเพนไอ้ผมบินได้แล้วลืมไปแล้วผมจะว่ายน้ำทำไมวะ <laughs> ผมบินได้ดีกว่า <laughs> ลืมไปเลยนะ กลับมาแล้วมังกรเดี๋ยวทำการขึ้นก่อนเอาลืมไปต้องใช้มือเปล่าแล้วของก็เยอะไง ตอนนี้อันนี้ใส่ก่อนหมวกอันนี้เก็บไว้ก่อนให้เผื่อเจอไซเรนอีก เออมันสำคัญหมดเลยอ่ะอันนี้ก็สำคัญนะเหล็กอ่ะ ไงดีฟะเนี่ย เอ้ยคิดหนักเลยเอาอะไรทิ้งดี เอาเป็นเนื้อทิ้งดีปะเนี่ย อันนี้ทิ้งแล้วกันนะไอ้คอร์สนี่คอยหาจากใน Nether ก็ได้ โอ้ยของเยอะโอเคไป บินไปเลย สำรวจต่อฮะตรงนี้มันมีอะไรอีกหรือเปล่า ด้านหน้านี้มันต้องมีอีกปะ แต่ว่ามันจะมีถ้ำไซคอปนะแต่ว่าถ้ำไซคอปนี่หายากแล้วฮะมันเกิดที่ biome beach ก็คือชายหาดอะมันจะสุ่มเกิดอะมันหาไม่ได้หรอกมันหายากนะถ้ำไซคอป อืมแถวนี้ผมยังไม่เคยมานะมันโหลด map นานนะนี่เพิ่งโหลด map อะแล้วมัน lag มากเลย <laughs> map มันกำลังแบบ generate นะฮะ โอ้ยทำไมมัน generate ช้าเลยกันตรงนี้โคตรช้าต้องลงไปเหรอ ช้ามากช้ามาก อาจจะมีพวกปราสาทของอัศวินอยู่ก็เป็นได้นะแถวนี้ มีปะมีปะมีปะ มีแบบแปลกๆเกิดปะแบบพวก structure แปลกๆอ่ะ มีไหมเนี่ยแถวนี้น่าจะไม่มีฮะ เออแล้วก็บินมาทีแล้วกันนะเผื่อเจอของดีนะ มีปะเนี่ยของดี เอ่อทะเลอีกแล้วเหรอตรงนี้ เจอทะเลบ่อยมากเลยเนี่ย มันเป็นเกาะไงแถวนี้ อืมไม่มีนะ ไม่เจอแปลกๆอะไรแปลกๆเลยว่ะ พวกรังมังกรอ่ะมีหรือเปล่าฮะอยากเก็บเกล็ดมังกรด้วยนะ อืมไม่มีแถวนี้ ไม่มีอะไรเลยมีแต่พวกต้นไม้นะฮะ เฮ้ยผมเจอ sea serpent ว่ะนี่ไงเอ้ยตัวใหญ่กว่าเดิมปะเนี่ยไอตัวนี้มันตัวใหญ่นี่ว่ะ โอเคนั้นก็เอามังกรกัดเลยฮะนี่พ่นไฟใส่ไปก่อนแล้วก็พ่นไฟไปรัวๆอ่ะ อืมมาเข้ามาเลยเข้ามาเลย แล้วก็ทำการกัดนี่อ่ะกัดเลยฮะกัดเลยนี่ไงนี่ไงกัดไปงับไปงับไปโอ้โหมังกรนี่ damage แรงอ่ะ damage งับคือแรงมากฮะ เอ้ยไอ้ sea serpent นี่มันตีผมไม่โดนเลยนี่หว่า โหนายแบบกระจอกมากเลยอะ ตัวใหญ่ซะเปล่านะแต่ตีไม่โดนอ่ะเนี่ย มาซีเข้ามาเลยนี่กัดไปเฮ้ยผมกัดไม่ถึงอ้าวเรียบร้อยเมื่อกี้กัดไม่โดนนะ โอเคมัน drop ของด้วยขอเก็บของหน่อยแล้วกันเอาของจมทะเลหรือเปล่าเนี่ยรอให้มันแบบลอยขึ้นมาก่อนเอานี่โอเคเก็บไปแล้วฮะแล้วก็เนี่ยเก็บมาเคี่ยว โอเคเดี๋ยวขึ้นก่อนทึบ มีหนังนี่ไงหนังตรงนี้อ่าเพิ่งลอยขึ้นมา มีกระโหลกปะเนี่ยกระโหลกคือมันเป็นของที่ drop ยากฮะ น่าจะไม่มีกระโหลกอะ ไม่มีว่ะกระโหลก drop ยากมากเลยอะได้มาห้าชิ้นเหรอไอ้นี่ <laughs> ไม่ได้มาแค่ห้าชิ้นเองเกตโอ้โหแต่มันมัน ให้ของนี่ยากมากเลยว่ะนี่เอานี่ทิ้งไปเลยลูกศรแล้วไม่เอาแล้วฮะมีเยอะมากเลย มีอีกปะเอ้ยเอานอนละมันมืดแล้วหรือเปล่าตอนนี้ โอเคฮะเดี๋ยวทำการ หาต่อแล้วกันนะสำรวจต่ออีกแล้วฮะ เออแถวนี้ก็จะเป็นเขตป่าหมดเลยอ่ะอันนี้มันเป็นชายหาด ชายหาดอาจจะมีถ้ำไซคอบก็ได้ แต่ว่าคงไม่มีอ่ะคงหายากนะเออแล้วก็มันจะมีพวกเออปราสาทของกอร์กอนนะนะ ในแถว beach biome อ่ะ แต่ว่าต้องสุ่มหาอีกแล้วฮะ สุ่มหาบ่อยครั้งมาก นี่คือทะเลว่ะทะเลหมดเลยนะฮะ แต่ผมบินมาไกลอ่ะเฮ้ยนี่มันโขดไซเลนนี่ว่ะ เอ้ยหรือว่ามันเป็นที่เดิมที่ผมเคยมาฆ่ามันวะ อ๋อไปที่เดิมเนี่ยไอ้ผมมาแบบถึงตรงนี้แล้วผมแบบไปไกลมากอ่ะ โอเคผมจะกลับบ้าน อ่ามาถึงบ้านแล้ว <laughs> กลับบ้านมาถูกด้วยโอ้โห จอดตรงนี้เลยอ่ะ เอาไว้ตรงประมาณแถวดีฮะโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้ามังกรไฟตัวนี้เอานอนแล้วผมต้องไปนอนบ้านแล้วกันเดี๋ยว phantom เกิดฮะแล้วชาวบ้านคนนี้มันเป็นอะไรเนี่ย ชาวบ้านคือจะเข้าไปประตูมอดไม่ได้นะเนี่ย โอเคนอนฮะอ่ะเรียบร้อยเช้าแล้วแล้วก็เอาของเก็บก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันของนี่เยอะมากในตัวโคตรเยอะเลยเอาเกตไซเลนเก็บแล้วก็กระดูกที่เก็บไปนะแล้วก็ เนื้อเก็บแล้วก็กระดูกที่เก็บ เอา dragon meal ไว้ก่อนแล้วกัน โอเคประมาณนี้แล้วก็นี่คือเป็นบ้านผมทำการต่อเติมขึ้นมาใหม่ตรงนี้ฮะเป็นเอาไว้ เอาเอาไว้ฟักมังกรแล้วกันในตรงนี้เผื่อได้ฟักมังกรน้ำแข็งไง เพราะว่ามังกรน้ำแข็งคือมันฟักง่ายกว่าเพราะมันต้องใช้น้ำไงแล้วก็ทำการรอประมาณนี้ฮะมันฟักง่ายอยู่แล้ว โอเคแล้วก็คนนี้ทำอาชีพอะไรเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีไวมากแล้วคนนี้ ไม่มีอาชีพแล้วคนนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะให้มังกรแบบหยุดการเติบโตคือต้องใช้เป็นอันนี้ฮะเป็น dragon meat แบบนี้เลยนะฮะในการหยุดการเติบโตของมังกรแต่ว่าผมจะไม่ทำแล้วกันนะให้มันโตแบบใหญ่ๆเลย โอเคฮะก็เอาเป็นว่าถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้กดไลค์กันชอบก็อย่าลืมกดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย